คลิปนี้ จะพูดถึงพระคาถา สวดเพื่อป้องกันตัวเราเอง ได้ทุกขณะทุกเวลา และก็โดยเฉพาะ ก่อนนอน ให้ท่องหรือว่าให้ภาวนา กราบลงที่หมอนหนุนทุกคืน ถ้ามีภัยพิบัติใดๆหรือว่าภัยใดๆจะเกิดขึ้น กับตัวเรา จะทำให้ตัวเรานั้น รู้สึก ตัวก่อนนะครับ คาถาป้องกันตัวบทนี้ มีดังต่อไปนี้ คะเตสิคะเตสิกิงกาลนา คะเตสิอหังปิตัง ชานามิชานามิ นะครับ นี่ก็ เป็นคาถาป้องกันตัวนะครับ สวดทุกคืนก่อนที่จะนอน จะทำให้รู้สึกตัวก่อนที่ จะมีภัยใดๆเกิดขึ้นกับตัวของเรานะครับ อีกครั้งหนึ่งนะครับคาถาบทนี้ สวดดังต่อไปนี้ คะเตสิคะเตสิกิงกาลนา คะเตสิอหังปิตัง ชานามิชานามิ สาธุสาธุสาธุ